มัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพรอิหยังเหรอทุกช่อง
อาจารย์ โอ้ยก็คิดฮอนตัวเนาะบางหันฝันคักฝันแน่โพดฝันถือคักซะ
เออ ฝันอยู่แม่นอยู่บ่
ก็แม่นตัวบ่แม่นจังได
ตีบ่ถือซื่อเนาะ
หลวงตาฮะ
ฝันฝันถืออยู่เนาะตีบ่ถือ
ฝัน
เลขตัว
ตี
ฝันถือ
ใหญ่
บ่เข้า
โพด
ทอคนมีขาสองขา
เออ
ฝันถือ
แม่น
สามตัวพุ่น
โพด
อืมแต่ว่า
ดิ
เอาบ่เป็น
ตีบ่แม่นซื่อตีบ่เก่ง
บ่แม่นตีบ่แม่นดิตีบ่เป็น
อืม ตีบ่ตีเป็นอยู่แต่ว่าบ่ถือ
นั่นล่ะ
อืม
ถือแต่ตัวจังไหนว่าบ่ถือ
ว่าอ้อนำโชคอันเซียนน้อยพารวยอิหยัง
ตามหาโชค
ตามหาโชค อันรวยบ่เลิก
บ่แม่น
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นเจอุพาเฮงค่ะ
โอ้มันบ่ฮ้องบ่คือเด้เนาะ
ค่ะ
มันบ่ชินปาก
บ่
เจ้อุว่านี่
โอ้ยใจว่างได้สันค่ะ
เจ้าก็ชื่อเล่นเจ้าอิหยัง
นะบ่มีซื้อเด่นนี่แหละคือซื้อเด่นแล้วค่ะ
ก็โอ้นี่เด้ชื่อเล่น
บ่
แม่นค่ะ
อุ
เจอุพาเฮง
รวยรวยบ่เลิกก็มันคือสนุกเจ้าคือตัว
คือมันบ่ มันหายากว่าซั่นเพิ่นว่า
รวยนำโชคเลย
ฮะ
รวยนำโชค
ด้วยน้ำโชคโอ้ย ฟังเอาเด้อค่ะ FC
รวยนำโชค
ตอนนี้หลวงตาปริศนากำลังเปลี่ยนชื่อให้เจอีกแล้วค่ะ
ข้างมัน รวยนำโชคว่าซี้
โอ้ย
เป็นจั่งใดน้อว่าจั่งใดไปกันมาจั่งใดมาจั่งใดกันน้อบัดมาพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันคักแท้บัด
กะฝัน
ก็มาตามตัวเนาะ
ตามห้อยห้อยทางห้างห้อยบ่
ตามต่ออืม
ตามตัวบ่
ตามต้อนตัวของฝันแม่นอยู่
โอ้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 เอาเอาเอา
บาดนี้ฝันเราไปค่ะหลวงตาฝันแล้วติ
ฝันแล้วเด้ ฝันแต่คืนวันที่สิบแปด
โอ้ยแต่ตองวดพุ่นบ่ค่ะ
ก็บ่ต่องวดรองสองงวดรองงวดนี่ล่ะ
อ๋อบ่ต่อปานใดเนาะค่ะ
เออก็บ่ต่อรองงวดซะ
โอ้ยหลวงตาก็เว้าตลกเนาะ
โอ้บ่ให้มันซีเรียสหยังเนาะคนเราน่ะเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตบ่ต้องซีเรียสมันดอก
ว่าต่องวดปานใดว่าบ่ต่อปานใด โอ้ค่ะ
อืมเฮฮาหลวงตาเป็นคนสายเฮฮาอยู่แล้วอืม
ค่ะ โอ้เฮฮา
สายม่วนสายยิน
ค่ะ
อืมนำทั้งม่วนทั้งยินทั้งนำโชคพู้นล่ะ
โอ้ค่ะ บาดที่นี่ฝันว่าจังไดค่ะหลวงตา
ฝัน ฝันเห็นเป็นตัวเลข เป็นตัวเลขมันมันลอยมา มันมันเรียงมาจั่งดิจิทัลนี่เลขในโทรทัศน์จั่งเลขหุ้นนี่มัน
ไหลย่อยๆบ่
ไหลย้อยๆมาจั่งเลขหุ้นนี่เห็นบ่
ค่ะ
ไหลมาที่แรกมันมาคู่ อั่นสามหางคู่หางชุดหนึ่งแม่นบ่
อ่ะอย่าเฝ้า
มันก็มากันมามาชุดหนึ่งแล้วมาชุดชุดที่สองเรียงไล่นำก้นกันมาเว้นกันแล้วก็มานำก้นกันอีกชุดชุด
อ๋อค่ะ
เอ้
ที่สามบัด
ยบัดนี้
ค่ะ
มาหยุดจึกก็บัด
แน่ว่าหันแล่นบัดนี้ไหลบ่บัดนี้
ค่ะ
ค่อยค่อยย้ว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 ยมาอืม
ไหลคือเด็กหุ่นแมันบ่ค่ะ
งวดที่แล้วเลขแลน
เออเออเป็นจั่งซั้นล่ะเป็นคือเลขหุ้นแล่นมาจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ไหลเดิบัดนี้
ไหลมาค่อย
เอองวดที่แล้วเลขแลน
เออมัน
บัดนี้เลขไหล
เออเลขมันขึ้นมาเลยนะมัน
ไหลย่อยย่อย
ค่ะ
ละมันขึ้นมาโชว์ให้เบิ่ง
ลอยมาเป็นสีแดงๆไหลดื้อ
เออมันบ่แรงบ่ดังหยังล่ะก็ธรรมดานี่ล่ะ
คือในทีวี
อ๋อค่ะ
อืมอืมเป็นมันโชว์มันขึ้นมาเลขขึ้นมาแล้วก็ไหลมาโลดเอาเลขมันขึ้นมาจั่งงวด อั่น350นะ
โอ้ค่ะ
เป็น แบบนั้นน่ะเลขขึ้นมาแบบนั้นล่ะ
ค่ะ เอาไปจังไหนค่อยไปเห็นเลขไหลมา
โอ๊ยโอ้ไปจั่งใดมันก็ยืนแต่ปรากฏว่าในความฝันยืนยังยืนอยู่ผู้เดียวยืนบัดมัน
หลวงตา
เอ้าเลขมันค่อยไหลมาบัดทางข้างงวกเบิ่งโอ้เลขตัวนี้ก็บาดนี้ก็เลยเบิ่งคักๆซะบัดนี่ยังเป็นจริงนี่ล่ะเอามันเบิ่งคักๆนะมันเป็นจั่งใดก็เลขนี่มันคือบ่คักบ่ชัดแท้ว่าเห็นคักเห็นชัดอีหลีเลข
ค่ะ
อือ
จอทีวีใหญ่บ่ค่ะ
อ้าวเขียนเด้อเตรียมตัวเขียนเด้อ
โอ้ให้เขียนแล้วบ่ค่ะฝันเท่านี้บ่เดี๋ยวนี้
เออ ฝันเท่านี้
โอ้ว่ามันฝันได้ไป
เออมันมันมามามาสามหางแล้วมันก็หยุดมันหยุดนิ่งเลย
ยืนเที่ยงที่ดีเลยบ่ค่ะ
บ่เออบ่บ่ไหลบ่บ่เคลื่อนไหวเลย
ค่ะแต่ว่าหังบ่แดง
ยืนมันมันหยุดให้เบิ่งอะนะ
ลอยมา
หยุดให้เบิ่ง
หยุดเที่ยงที่ดีบ่ไหลไปทางไหน
เออ
ลอยมาอยู่ในทีวี
บ่
ไหลย่อยๆอยู่ในทีวี
เบิ่งเห็นบ่เคยเคยเบิ่งเลขหุ้นบ่
นั่นล่ะสิมา
เคยอยู่ค่ะ
เออนั่นล่ะเป็นแบบ
ทำนองนั้น
สิเป็นไหลไหลมาพอน่ะก็หยุดจึกเลยนะ
นั้นล่ะ เออ มันสิเว้นมันสิเว้นห่างๆกันนะมันสิบ่ติดกันนะเลข
โอ้ค่ะ เป็นเลขจักโตค่ะหลวงตา
แล้ว สามหางสามชุด
โอ้เลขสามหางสามชุดจักโตค่ะ
อืม
สามโตเลขสามโตมันเป็นสาม้ชุดนะ
โอ ค่ะค่ะค่ะ
สามหางนะ
ค่ะ โอ้เลขสามตัวสามหาง
เออแปดสามสาม
อืมเขียนเด้
ตัวที่สองบัดนี้สามเจ็ดสาม
อ
อืม
คือมาเร็วมาเขียนมาลอยเขียนอัน
ซ่าซ่าค่ะ ซ่าซ่าค่ะซ่าซ่าเขียนบ่ทันค่ะ
เอาศูนย์เก้าสามบัดเท่านี้ล่ะ
งามอยู่ดอกเนาะ
ว่ามันจะเป็นจั่งซี้วิ่งสาม
โอ้ย
วิ่งสามเลย
วิ่งสาม
ตัววิ่งเขาก็ให้เห็นน้ำบ่ค่ะ
บนล่างเลย ให้บ่หลวงตาให้ใส่ซื่อนี่ล่ะ
อ๋อว่ามันอยู่ในสาม
เพราะ เพราะมันสามหลายนะ
โอ
ค่ะ
้
มันสามหลายโพดมันสิบ่เหลือจักตัวอยู่บ่เนาะ
อืม แม่มันต้องเหลือล่ะวิ่งบนวิ่งละวิ่งสามบนล่างพุ่นล่ะ
โอ้ย
ค่ะ
วิ่ง
ก็ให้
เอา
บนวิ่งล่าง
FC ตัดเอาเนาะตัดออก
อ่า FC ไปตัดเอา
ตัดเอา จ้ะ
จับใส่กันเอาให้ FC จับเอาล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมสามสามเท่านี้ล่ะเลข
ค่ะเลขสามหางเนาะ
อืม เลขหลวงตามักซื่อๆนี่ก็ศูนย์เก้าสาม
อ๋อนี่เลข
ขีดเส้นใต้ไว้
ค่ะ
อืม
โอ้ตัวมา
ชอบส่วนตัวเนาะ
ให้วงหรือให้ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้ซื่อนี่ล่ะอย่าไปวงเถอะมันสิบ่ออกมันสิขัง
โอ้ค่ะ โอ้คันวงมันบ่ออกติ
มันมันสิขังไว้ติ
มันก็ ขังไว้ซุ่มไก่
โอ้
คันเฮาวงไว้น่ะ
บ่เอา
มันมันออกมาบ่ได้
ออกไว้ดิเพื่อเจ้าเจ้าสิออกได้บ่อยากออกมาสิตายไข่ขังไว้
คันวงไว้ยังสี่เนาะ
มันเป็นผู้เจ้าสิออกได้บ่
เออโอ้ยมันขังโพดมันบ่ได้บ่ออกเออ
คันขังไว้คักปานนี้
เออขีดไว้สิมันแล่นได้อยู่นี่
จ้ะ
แล่นหนีได้อยู่
แล่นไปก็ได้เนาะอัน
แม่นโอ้เลขอันนั้น
หลวงตา
หลวงตา
เข้า
นี่
ก็ว่าพี่
เนาะ
ก็ได้
อัน
แน่นอนเนาะอันนั้นเนาะเสียงเหลี่ยมเนาะแน่นอนแน่นอน
แม่น
เสียงเหลี่ยมเมียงผีคือ
คักอยู่
ค่ะ
โพดแท้เลขเล่าเข้าดีแต่เหรอ
ดิหันก็ได้ เอาดีอยู่
เลขบ่หลายตัวพร้อมดิบัดสอง
เพิ่น
จ้า
ตัวหนึ่ง
เฮ็ดเพิ่นไข่อยู่ดิ
อืม
ค่ะ
อยู่
ข้อยคิดว่าเลาสิมีสูตรดิ
เอาเสี่ยง ค่ะ
ของเราอยู่
เพิ่น มีของเพิ่นเองหั้นล่ะเพิ่น
อืมมันสิคิดออกมาปุ๊บปั๊บเฮ็ดได้
เออ
แม่น
ข้อยลองเบิ่งเฮ็ดอยู่ข้อยออกมาเฮ็ดไปแก้ว่ามันสิมันสิตรงกันบ่เพราะข้อยเฮ็ดสูตรของเซียนเหลี่ยมนี่ มันเฮ็ดง่ายๆนี่เอาเลขล่างมาเฮ็ดตรงนี้
เพิ่นเฮ็ด
เลขเลขล่างบวกกันอยากเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ด
เราลองเฮ็ดเบิ่ง
นับนับแต้มไปอีก
ค่ะ
ลองมานั่งแกะอยู่นี่โอ้คือเฮ็ดแบบนี้บ่มันสิตรงกันบ่วะคิด
มันมันดีอยู่แม่นบ่ค่ะ บ่
แม่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่า แม่นอยู่ดิ
ค่ะวันนี้ตรงกันบ่บัดนี้ค่ะ
ตรงอยู่
ตรงกับสามหางนี่บ่ค่ะ
ตรง
บ่บ่บ่อั่น
บ่อันนี้เลขไหลเดะนี่
ที่ไปแกะเบิ่งอั่นสูตรของเพิ่นนะ
เพิ่นไปแกะ
อ๋อค่ะ
อันนี้
ไปลอง
แกะ
เลขความ
แกะเบิ่ง
เบิ่ง
ฝันเลข
ซื่อลองมันสิมันสิตรงกันกับของเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นความฝัน
อันนี้ความฝันเลขความฝันซื่อๆเด้อ FC
สองสองตัวบ่ไหลบ่
ฮะของตัวบ่ใกล้มือกันใกล้มือกันบ่บ่บ่มีเท่านี้ล่ะบ่มีเลขสองตัวดิ
สองสองตัวบ่ได้ไหลมาบ่
อ๋อค่ะ
มีเลขสามตัว
ใกล้มื้อก่อนหาสิ
ใกล้มือกันเพราะว่ามันยังอีกหลายมื้ออยู่มันให้มันใกล้ละสรุปพู้นละเออมันหามันฝันอีกอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้มันเป็นฝันแรกซื่อ
ค่ะหา
รอโค้ง
ๆหา
หามา
สุดท้ายเนาะ
มันซ้ำหามันมาซ้ำอีก
ฝัน ค่ะ
อ๋อค่ะ
พอได้สรุปหรอก
ค่ะ
อืมก็จั่งเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เลขอะ
อ๋อ
แต่เลขก็งามอยู่ดอกเลขมันก็น่าเล่นอยู่โตอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่093นี่คืออยู่
งามอยู่เนาะ
อือเจ็ดติดเจ็ดติดแปดก็คือ
ค่ะ
เออ
คือหมดซุโตบ่หลวงตา
แม่นแม่นให้เลขให้ยูให้ YouTube FC ไปจับเบิ่งเอาจับใส่กันเอา
เนาะ
ให้ FC เขาเจ้าจับใส่กันซะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้เซียนน้อยสรุปเด้อ สรุปของหลวงตาให้ FC ฟัง
เอาสรุปตัวเลขคันตัวไว้เนาะเวลาก็ใกล้สิมาแล้ว
ค่ะ
เวลาก็พอได้อยู่จักหน่อยอยู่ เอา
อืม
สรุปตัวเลขหลวงตาปริศนาเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเพิ่นกะ ถือว่าแม่นอยู่หั่นล่ะคันผู้เอาเป็นเนาะเลขมีขาหาลางคนก็สลาดตีก็สิว่าสองอยู่ดอก
แม่นแม่นถ้ามี FC อั่นที่เขาเจ้าสลาดตีเป็นจับเป็นเขาเจ้าก็สิได้อยู่
ค่ะ ค่ะ บัดนี้งวดนี้บ่มีขาเลขน่ะแล่นบ่แล่นคือเก่าดอกไหลบัดนี้
อืม ไหลยั่วยๆมาหรอก
ไหลย้วยๆมาหยุดจึกโลดว่าซั่นก็มีแปดสามสามสามเจ็ดสามศูนย์เก้าสามว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเนาะบัดนี้คักบ่คักให้วิ่งพร้อมว่าซั่นวิ่งสามบนล่างว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเอา
เอาค่ะ
บัด ใกล้ๆโค้งสุดท้ายใกล้ๆมือเพิ่นว่าจังคอยถามมาเบิ่งอีกห้าเที่ยได้สองตัวว่าซั่นก็เท่านี้ตัวเฮาก็ได้เนาะ
ค่ะ ก็คือใกล้มื้อแล้วค่อยมาอีกบัดห่าได้อ่าเพิ่นย้ำตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แต่เพิ่น
ฟังรหัสจากจากกันคนมีโชคก็ได้
ค่ะ
อืมว่าคนมีโชคแล้วเขามาดูเขามาบ่อย
ก็สิเข้ามาอยู่ดอก
จ้าเข้ามานำกันล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็สิส่งซิกอยู่ล่ะแหม
ค่ะ
จ้า
ค่ะสิได้
ตอนนี้ก็สิขอรบกวนหลวงตาเท่านี้ตัวเนาะ
เท่านี้ตัว
คุณหลวงตาได้หลายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลวงตามาก
ขอบคุณหลายๆค่
ๆค่
อ่าเจริญพร
ะ
ะ
สาธุสาธุ
สาธุ
สุขๆ